นั่นมันลู่จินเจอนี่กำลังนั่งอยู่ในแถวนั่งที่ VIP หรือเปล่านะ ได้ยินมาว่านางเอกของละครเรื่องนี้น่ะเป็นคู่หมั้นของเขาด้วยละแก จริงจริงเหรอ เบื้องหลัง backup ของนางเนี่ยแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวเนาะว่าทำไมถึงได้มาเป็นนางเอกเหรอแก ใช่ไหม แรงที่อากาศสูงมากเลย ตั้งแต่คุณลูกเข้ามาเนี่ย เฮ้ยละครเรื่องนี้ชักจะน่าหวาดเสียวซะแล้วสิ ความกดดันนี่มันคืออะไรกันเนี่ย ครั้งหนึ่ง ฉันเคยมีเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งเธอเห็นความอ่อนแอของฉัน และฉันก็เห็นความอ่อนแอของเธอด้วย น่าเสียดายที่เราต่างแยกทางกัน พระเอกไปหล่อมากหล่อมากหล่อมาก เมื่อเราพบกันอีกครั้ง สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไป ว้าว ว้าว คุณผู้ชายคุณผู้หญิงดูสวยมาก ทันทีที่เมียขึ้นเวที เฮ้ย ดูเขายิ้มสิ วันรู้ ถ้าหากจะเริ่มต้นใหม่สักครั้ง คุณเจอ ดูเหมือนคุณเป่ยจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ ขณะฉันนั่งอยู่ตรงนี้ ยังสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่อบอุ่น นี่มันคือการแสดงเทพชัดๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดง แต่ก็ว่านักแสดงใกล้ชิดกันเกินไป นักแสดงนำชายปล่อยคนเนี้ยไม่ได้เก่งเท่าที่ฉันได้ยินนี่ ตอนแรกคิดว่าทำได้ดี คิดว่าทำได้ดีกว่านี้ซะอีก ไปจุยฉันควรจะซ่อนเธอเอาไว้ เฉพาะฉันเท่านั้นที่ได้มีสิทธิ์เห็นเธอ จบแล้วนี่มาสงครามรักชิงหึงหวงนี่นะแม่เจ้าเรื่องนี้มันจะเล่นกันต่อไปได้อีกแล้วเนี่ย เออ ไม่นะทำไมถึงมีความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นได้ ทำไมร่างกายของข้าถึงอ่อนล้าอ่อนเพลียแบบนี้นะ อุปกรณ์ประกอบฉากหล่นระหว่างการแสดง มันเป็นพล็อตหรือว่าอุบัติเหตุจากการแสดงเนี่ย จะทำยังไงดีคะ เข้าไปแทรกแซงเลยหรือเปล่า ไม่ ถ้าเราเข้าไปยุ่งตอนนี้ ชื่อเสียงของละครเรื่องนี้จะถูกทำลาย ในกรณีนี้ พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้เท่านั้น ฉันเข้าใจคำว่าลางจุนแล้วล่ะ ยอมเป็นหยกที่แตกละเอียด ดีกว่า ปลอดภัยเหมือนกับเบื้อง เจ้า อยากจะฟังข่าวดีจากปากของข้าหรือเปล่าล่ะ ว้าว น่าประทับใจจังเลยอ่ะ ซึ้งจังเลย น่าสนใจนี่ ฉากนี้น่ะ ตั้งใจจะให้เป่ยน่ะยุยงหวานรู้ ให้เกิดความขัดแย้งภายในจวน คุณไปเนี่ย มีไหวพริบดีจริง ๆ เลยอ่ะ ฉลาดมากเลย แก้ไขสถานการณ์ได้ดีจริง ๆ ความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าของไปเจ้าเยี่ยนเนี่ยช่างยอดเยี่ยมจริง ๆ เลย ข้ากำลังรอเจ้า จะแสดงก็แสดงไปสิ จะมาจับโน่นจับนี่ภรรยาของเขาทำไมกันเนี่ย ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว คุณลู่จิงเจอคงจะเริ่มมีท่าทีจะลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ถึงเวลาพวกเขารู้แล้วว่าไปเจ้าเยี่ยนเป็นของใคร คุณไปเจ้าเยี่ยนคุณแสดงได้ดีมากเลยครับ เออขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ ช่วยเซ็นให้ฉันหน่อยได้ไหม ขอบคุณทุกคนที่มาชมการแสดงวันนี้นะคะ ขอบคุณจริง ๆ เลยค่ะ ยินดีด้วยคุณไป คุณแสดงได้ดีมากจนผมอินตามไปเลยแล้วครับ ขอบคุณค่ะคุณหมอจี้ เอานี่ฉันซื้อมาจากข้างถนนนะ จะทิ้งไปก็เสียดายเอามาให้เธอดีกว่า ขอบคุณนะจียาน ถ้าคุณพูดอย่างจริงใจกว่านี้แต่ก็อาจจะไม่รู้สึกแย่เกินไปก็ได้นะ เออนี่เป็นแฟนของไปเจ้าเยี่ยนกันหมดเลยหรือไงเนี่ย ไป ครอบครัวจี้นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงได้มาเรียนรู้วิธีแย่งคนรักของคนอื่นไปแบบนี้เลย ว้าว นั่นดอกไม้ที่ทำมาจากเพชรเหรอเนี่ย แฟนของเธอคนนี้เท่เกินไปแล้วอะอยากได้อะ แฟนอะไรกันล่ะเนี่ย นั่นมันคุณรู้จินเจอนี่ ได้ยินมาว่าเขากับไปเจ้าเยี่ยนน่ะมั่นกันแล้วนะ ฉันต้องการให้จิตวิญญาณของฉันจะเข้าไปในไปเจ้าเยี่ยนคว้าดอกไม้แล้ววิ่งอย่างดุเดือดไปเลย อ้าวแล้วมันอย่างเป็นทางการแล้วเหรอเนี่ย ใช่นะสิแก การแสดงวันนี้ คุณแสดงได้ดีมากเลยนะ ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณนะคะ นี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่ฉันเคยได้รับมันเลยล่ะค่ะ <laughs> อ้ายเกินไปแล้วเกินไปแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วพวกแก ผมเข้าใจความรู้สึกของพี่แล้วล่ะครับ วันนี้ว่างไหมครับพี่ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง ไปเมากันสักตั้งมา เออคุณไป นั่นนักแสดงเป่ยไม่ใช่เหรอ เขากำลังจะไปไหนน่ะรีบขนาดนั้น คุณไปครับกระรอเดี๋ยวครับ นี่ของคุณ